ศึกเชฟสถานทุ่ง
มันวัดกันที่เมนูนี้แล้วมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดอย่าพลาดแม้แต่นิดเดียวขอให้ทุกท่านโชคดีถ้าพร้อมแล้วสามสิบนาทีต่อจากนี้ไป
ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่งไป
ครับ หนูทีมสีแดงทำเมนูอะไรกันลูก
มัสมั่นกวางครับ
มัสมั่นเนื้อกวางนะครับคุณผู้ชมอันนี้ขั้นตอนการคั่วเครื่องแกงและเครื่องเทศนะครับมาถามทีมสีน้ำเงินของจังหวัดอ่างทองกันบ้างครับแม่จ๋าทำเมนูอะไรกันจ๊ะ
แกงเผ็ดกวางกลางดงค่ะ
แม่ใช้เนื้อส่วนไหนอะครับตอนนี้
อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวค่ะ
ตกลงไม่ใช่เนื้อกวางเป็นเนื้อมะพร้าวซะอย่างนั้น
นี่แค่เริ่มต้นเมนูที่สองโก๊ะตี๋ถึงกับปล่อยฮาไปหนึ่งตับแล้วนะครับและตอนนี้ทั้งสองทีมก็กำลังเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมกันแล้วนะครับน้องเจมส์ทั้งฝั่งทีมสีแดงได้ลงมือหั่นเนื้อกวางส่วนสันในส่วนทางฝั่งทีมสีน้ำเงินน้องตั๊กก็กำลังหั่นสับปะรดเพื่อเตรียมทำแกงเผ็ดกวางกลางดงแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยหอมอะแกงข้าวผัดแกงมัสมั่นแล้ว
หอมมากเลย
คุณขาอยากจะถามคุณทั้งสองท่านนะฮะว่าเมนูนี้จะหวานอีกไหมคะ
เดี๋ยวจะอ่อนหวานเลยนะ
นี่
อันนี้หนูใช้เนื้อส่วนไหนอะลูก
สันในเลยครับเพราะว่ากลัวไม่นุ่มครับ
อันนี้ล่ะอันนี้คั่วอะไรอยู่เนี่ยเปิดกระทะแล้ว
เสียเนื้อนะครับ
กระทะยังไม่ร้อนเลยนะรีบไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเอาน้ำมันหรือเปล่าหรือไม่อม
เอาเอาก่อนก็ได้ค่ะรอให้มันร้อนก่อนก็ได้
ใจง่ายแท้
แม่ โกตี๋เขาแค่สอบถามเฉยๆแม่ก็อย่าไปเคลิ้มตามเขาสิครับแม่
บอกเลยนะว่าเป็นเมนูที่สองนะครับคุณผู้ชมครับไม่อยากให้ทั้งคู่กดดันตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเคี่ยวแล้วนะครับเขาผัดเเครื่องเทศเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะ
พี่โกตี๋พี่เอครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
แป๊บนึง
ถอดก่อนจะบอกอะไรสิบนาทีแล้วเหลือยี่สิบนาที
เชิญครับ
ไป
เรานั่งดูมาเนี่ยครึ่งทางแล้วเรายังไม่เห็นมีวี่แววเลยว่าสองทีมเนี่ยจะไปทางไหนทีมสีน้ำเงินก็ยังเสียเนื้ออยู่ถูกต้องปะ
ครับผม
ยังไม่มีการหั่นยังไม่ได้อะไรเลยอันเนี้ยมันเป็นตัดสินแล้วอ่ะอย่าชะล่าใจนะครับผมบอกก่อนนะถ้าเสร็จไม่ทันเวลานะครับตกทั้งคู่ก็คือตกเลยนะครับ
แน่นอนครับผม
ส่วนมัสมั่นที่เราดูอยู่เชฟอ๊อฟเห็นปะ
เป็นยังไง
มัสมั่นเนี่ยตอนเนี้ยเรากำลังลุ้นอยู่ว่า
อย่าไปเน้นมากไอ้เรื่องมัน
ใช่
เน้นกับเวลาดีกว่าเดี๋ยวจะสุกไม่ทัน
ใช่เดี๋ยวมันมันจะดิบนะครับเวลามันมันดิบปั๊บรสชาติมันก็จะไปเลย
ผมมองว่าทั้งคู่มีความพยายามอยู่แต่ยังไม่มีความกระตือรือร้น
มันต้องเฮอรี่มากกว่านี้
ฮะ
แล้วบางอย่างที่ใส่ไปเนี่ยที่หลังๆเห็นไหมครับดูมันมันจะไม่สุกเอาเนี่ย
แต่ผม worry มากๆเลยว่ามันจะออกมาเป็นอย่างที่เขาหวังไว้หรือเปล่าแล้วเราจะต้องมีคนชิม
คุณชิงชนะเลิศชิงแชมป์ประเทศไทยคุณต้องเร็วกว่านี้
ไฟมันไม่
จะไฟอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เร็วกว่านี้เวลาเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะเชฟ
ดูแกงมัสมั่นไปถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวรอแค่มันสุก
ไม่สุกแน่นอน
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไปได้ไหมเนี่ย
เหลือเวลาประมาณสิบสี่นาทีหลังจากดูมันและน้ำแล้วผมว่ายังไงก็ไม่น่าสุก
ตอนนี้เหลืออีกสิบสองนาทีนะครับทั้งสองทีมนะฮะสิบสองนาทีสุดท้ายกับเมนูสุดท้ายของทั้งสองทีมด้วยนะครับ ทางจังหวัดอ่างทองนะครับแม่ติ๋มน้องตั๊กเมนูแกงเผ็ดกวางกลางดงและทีมสีแดงน้องฟ้าน้องเจมส์ชลบุรีนะครับเมนูมัสมั่นเนื้อกวางครับตอนนี้ทีมสองแม่ลูกนะครับจากจังหวัดอ่างทองนะครับเขาเริ่มตัก
ไม่แต่เหลือสิบสองนาทีไง
เหลือสิบสองนาที
เหลือสิบสองนาทีหนูว่าฝั่งนี้ก็ก็
ก็น่าจะเคี่ยวได้สักระยะหนึ่งอะลูก
ทำตามของเราไปเรื่อย
ๆยังไม่ต้องไปเร่งมากไปอะไรมากเพราะว่า
สุดแล้วกัน
สิบสองนาทีอะใช้ทุกวินาทีมีค่า
แกงเผ็ดกวางกลางดงจากฝีมือแม่ติ๋มน้องตั๊กจังหวัดอ่างทองนะครับอ้าวทีมสีน้ำเงินเสร็จแล้วครับยกมือแล้วครับ
ตอนนี้ความกดดันมาอยู่ที่ทีมสีแดงน้องฟ้าน้องเจมส์กันแล้วนะครับเนื่องจากไม่แน่ใจว่ามันที่ใส่ลงไปในแกงมัสมั่นจะสุกทันเวลาหรือไม่แถมยังพะวงเรื่องรสชาติที่ยังไม่เข้าที่เห็นชิมแล้วชิมอีกขนาดนี้น่าเป็นห่วงอยู่ไม่เบาเลยนะครับเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชม
มันกดดันเข้าใจเข้าใจในความตั้งใจของทั้งสองทีมด้วยนะครับในวันนี้นะ
สามสิบวิสามสิบวิ
เสร็จแล้วครับ เอาละคุณผู้ชมครับเสร็จทันในเวลาจริงๆนะครับทั้งสองเมนูด้วยกันนะครับและสองทีมหนูไม่ต้องไปเครียดกับเขาแล้วเดี๋ยวคนที่เครียดจะอยู่ด้านหน้าของเรานั่นก็คือเชฟทั้งสองท่านแล้วนะครับ
ฟังดูปากแล้วนะกรรมการสองคนชิมแล้วปวดหัวหนูบอกเลยมีปวดหัว
เอาละเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ชิม
และเมนูที่ทั้งสองทีมได้ลงมือทำก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งฝั่งทีมสีแดงน้องฟ้าน้องเจมส์แชมป์จากจังหวัดชลบุรีได้ลงมือหั่นเนื้อกวางส่วนสันในปอกหอมผัดเครื่องแกงมัสมั่นกับกะทิและเนื้อกวางตามด้วยสองมันคือมันฝรั่งมันเทศปรุงรสด้วยฝีมือคนรุ่นใหม่พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆในเมนูแกงมัสมั่นเนื้อกวาง ส่วนทางฝั่งทีมสีน้ำเงินแม่ติ๋มน้องตั๊กแชมป์จากจังหวัดอ่างทองได้เสียเนื้อกวางส่วนลูกมะพร้าวหั่นสับปะรดและผัดพริกแกงเผ็ดกับกะทิตามด้วยมะเขือเทศและเครื่องสมุนไพรไทยปรุงรสด้วยฝีมือคนรุ่นเก่ากับเมนูแกงเผ็ดกวางกลางดงแต่ทั้งสองเมนูจะชนะใจคณะกรรมการของเราได้หรือไม่เราไปฟังกันดีกว่าครับ
ศึกเชฟสถานทุ่ง